สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ อาจจะเสียงดังไปแน่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ เพราะว่า
นะครับ
วันนี้เป็นวัน
ศิษย์เก่าสัมพันธ์เนาะ นะครับ
รวมรุ่นศิษย์เก่าของโรงเรียนประถม โรงเรียนบ้านหนองกุงค่ะ รวมศิษย์เก่ากันค่ะพี่น้องจ๋า
ตุ้มโฮมครับพี่
ผ้าป่ารวมรุ่นค่ะ
พี่น้องคุณครับ
เสียงมันดังเนี่ยค่ะ อันได้ถ่ายได้แต่ตอนบ่มีอันดนตรีค่ะ ถ้ามีดนตรีก็คือบ่ได้ถ่ายพี่น้องจ๋า
ขอบคุณรุ่น 76 ครับ เชิญเลยครับ
รอถวายผ้าป่านำกันค่ะ รอถวายผ้าป่านำกันพี่น้อง
รุ่นเจ้าของแล้ว
รุ่นนี้เหลือสองคนนี่เหลือกับพี่ช่วยสองคนเนาะพี่น้อง
เนาะ อันนี้ครับผม
รุ่นนี้เหลือสองคนค่ะ
เจ๊เคียน โอ้โห
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ
2,000 บาท 2,000 บาทนะครับ คุณแม่เราว่าเราไหว้พระก็ได้ ไหว้ก็ได้นะครับ ทุกสายนะครับ ต้นผ้าป่าทุกต้น
อันนี้เป็นคุณ
ครับ เรียนเชิญด้านในหอประชุมเลยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ 20 บาท
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่า
ก็ดีครับ
เดี๋ยวต้องคอยมาฟังว่าสรุปแล้วว่า ยอดผ้าป่าของเท่าไหร่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ
รุ่น ค่ะ 52 รุ่น 73
มันจะเป็นงานบ่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้องจ้า งานไม่ค่อยใหญ่เด้อจ้า จัดแบบว่า
ขอบคุณแม่น้อง
ศิษย์เก่าสัมพันธ์กันธรรมดาค่ะ รวมรุ่นใครว่างก็มา เอาพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไปนับนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ตรงนั้นจะเป็นเวทีค่ะ
เชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ นะครับ
บ่รู้ว่ามีดนตรีหยังเนาะ
ครับ
ยังบ่รู้เลยจ้าว่าพี่น้องว่ามีอันดนตรีอีหยังเด้อจ้าพี่น้อง บ่รู้เลย
เอารุ่น 56 ครับ รุ่น 56 โอนมาเลยมาครับนี่
เอาก็ได้หลายแท้
เอารุ่นออนไลน์
คือเหรียญหน่อยๆ คนหนึ่งก็ได้หลายแท้
ได้เท่าไหร่ครับ โอ้ย รุ่นนี้สุดยอด
5020
ขอบคุณรุ่น 56 นะครับ ขอบคุณ 56 นะครับ
5040
โอ้ เป็นภาพบรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะครับ
อันนี้อีดากพี่น้องจ๋า
ต่อไปก็จะได้เป็นพิธีการทั่วไป
อันนี้รุ่นอะไรนะ
นะครับ
รุ่น 61 จ้ะ พวกเตยรุ่น 48 พี่น้องจ๋า ได้แต่กลางมาพี่น้อง
นะครับ
ผู้ใดตำแซ่บไปตำนะคะ
นอนนะ
เดี๋ยวนะ ในเมื่อเราอยากกินตำบักหุ่ง เราต้องไปหาบักหุ่งมาตำ อันนี้อะไรนะ อุ้ย อุ้ย เอามากินเนี่ย เอามากินเนี่ย
พวกหนูไปตัก พวกหนูไปเด็ดเอาบักหุ่งอยู่ต้น
บักหุ่งบ่มีเตี่ย ขนมจีน เอากินขนม กินขนมจีน
เราได้จับ
ถวายผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
กำหนดการที่เราจะร่วม
แต่ตอนนี้ก็สังสรรค์กัน
วันนี้
ธรรมดา ธรรมดาค่ะ
จะเริ่ม
ดนตรีโฟล์กซอง
ดนตรีก็จะขึ้นเวที
ดนตรีโฟล์กซองพี่น้อง นี่
ช่วงนี้ก็จะเป็นการจัดโต๊ะเก้าอี้ เพื่อเข้าสู่บริเวณหน้างานนะครับ
นี่ค่ะ
แล้วทางทีมงานก็จะจัดชุดออเดิร์ฟ จัดชุดเครื่องดื่มให้ ถ้าหากว่าท่านได้ดื่มแล้วยังมีเหลือติดโต๊ะติดอะไรอยู่ก็ทดลอง
อุ้ย นั่งกลางกูเด้พี่น้อง
ช่วยด้วยก็ได้นะครับ
โต๊ะรุ่น
48 ท่านเลือกที่นั่งในบริเวณงานได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องดื่มนะครับ ที่นอกเหนือจาก
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะ
ก็ซื้อได้ที่บริเวณข้าง
รองานแป๊บหนึ่ง
ก็จะมีสุรา เบียร์นะครับ
ไป
ส่วนน้ำแข็งนี่อยู่ในถังแล้ว ท่านก็ตัก Self yourself นะครับ ช่วยตัวเองได้เลย น้ำแข็งบริการตัวเองได้ตลอด
เขาให้กิน เขาบ่ได้ให้ถิ่ม
เครื่องดื่มก็มีซื้อเพิ่ม
เขาให้กินเท่านั้น เขาบ่ได้ให้ถิ่ม
จะซื้อมาจากบ้านก็ซื้อมา ก็ขอให้เรามีความสุขกันนะครับ ปีนี้จัดย่อมๆ
เฮามาเบิ่งค่ะพี่น้อง ออเดิร์ฟง่ายๆ สบายๆ เป็นงานสัมพันธ์ค่ะ ศิษย์เก่าสัมพันธ์พี่น้องค่ะ
ปีหน้าก็
ศิษย์เก่าสัมพันธ์ ตี้ ตี้ อุ้ย ทางนี้ ทางนี้เบื้องหลังพี่น้องจ๋า จวดจาดฟาดบึ้ม นี่พี่น้องจ๋า เบิ่งดูว่าเอาสดๆ ได้หลายคนเด้อ เบิ่งหุ่นก่อน เบิ่งหุ่นก่อน เอาสดๆ ได้ เพิ่นจะได้ยินเฮาเด้อ แม่น ใครแน่เนาะพี่น้องเนาะ รู้จักแม่ครัว รู้สึกว่าสิได้หลายกว่าหมู่อยู่ค่ะโตเดียว
อย่ามาตำข่อยนะ อย่ามาตำข่อยนะ
แม่ครัวอยู่ทำเองเตี่ย ไปค่ะพี่น้องจ๋า ครูยุได้หรือยังเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ไหม เอาเหรอ เอาอีกไม่ได้เหรอ เอาอีกไม่ได้เตี่ย เอาอีกไม่ได้หรือน่ะ บักถั่วเนี่ยเอาอีกไม่ได้เตี่ยค่ะ
ไม่
มันครบแล้วเหรอ มันครบจานแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ มันครบยัง เลย ตอนแรก
อีหยัง
เอาน้ำใส่ขี้ทะเลให้น้าเนี่ย โอเค โอ ใช่ไหม
โอเคค่ะ
แล้วผู้ใดไปบริหารจัดการเนี่ย
ยื
มันแพง มันแพง
<laughs> ไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้องจ๋า ศิษย์เก่าสัมพันธ์ พี่น้องกันบ้านๆ ค่ะ จัดงานเลี้ยงรุ่นกันบ้านๆ ค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้หวือหวา บ่ได้หรูหรา ดนตรีกับดนตรีบ้านๆ ค่ะ ไป อาจจะติดเสียงดนตรีบ้าง เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
เนาะ เป็นกำลังใจให้แต่ละรุ่นนะครับ รุ่น 37 ครับ 37 อยู่ไหมครับ 37 4,900 บาทนะครับ โอ้ ขอบพระอย่างสูงครับ รุ่น 37 รุ่น 40 ครับ รุ่น 40 อยู่บ่ครับ รุ่น 40 เนาะ รุ่น 40 4,850 บาท โอ้ สุดยอดมากครับ โอ้ ยอดเยี่ยมนะครับ รุ่น 48 ครับ รุ่น 48 นะครับ อยู่บ่ครับ รุ่น 48 โอ้ย หนึ่งโต๊ะนะ <laughs> เนาะ รุ่น 48 5,540 บาท ขอบคุณรุ่น 48 นะครับ ครับผม รุ่น 39 ครับ คุ้มวังแคนว่าซั่น เห็นบ่ รุ่น 39
ระบุคุ้มพร้อมเลย
คุ้มวังแคน 3,750 บาทครับ โอ้ ดังให้นะครับ แต่ละรุ่น รุ่น 13 ครับ รุ่น 33 นะครับ รุ่น 33 ครับ 8,420 บาทนะครับ รุ่น 33 นะครับ รุ่น 35 ครับ อยู่บ่ครับ รุ่น 35 ไม่อยู่
โต๊ะนั่นโต๊ะ
โอ้ รุ่น 5 โอ้ ไม่เริ่มปฏิเสธผมแล้วนะครับนี่ รุ่น 35 ครับ 640 บาทนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ รุ่น 60 ครับ รุ่น 60 ครับ เนาะ รุ่น 60 ครับ 7,500 บาท โอ้ย ไม่
รุ่นลูก รุ่นลูกหาเงินหมาน
รุ่น 29 ครับ รุ่น
ลูกหาเงินหมาน
รุ่น 29
แต่ละรุ่น
นะครับ 29 1,400 บาทนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณนะครับ รุ่น 74 ครับ รุ่น 74 นะครับ เขาอาจจะไม่ได้เรียงรุ่นเนาะนะครับ รุ่น 70 ครับ 74 2,060 บาทนะครับ เนาะ 56 ครับ รุ่น 56
ดนตรีโฟล์กซองกำลัง
56 56
ตั้งฮ้านพี่น้อง
อยู่ไหนครับ โอ้ มีหอดป้าย
นักดนตรีมาจากร้านไหนนะ
เออ
นักดนตรีมาจากร้านไหนก็
รุ่น 56 ครับ 8,550 บาท
นักดนตรีมาจากร้าน
โอ้ย ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับเนี่ย
นี่
อ่ะ รุ่น 52 และรุ่น 73 กันว่าซั่น
สรุปแล้วยอดผ้าป่างานเล็กๆ ศิษย์เก่าสัมพันธ์ ได้ฮอด 300,000 อยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า